สวัสดีค่ะ เดี๋ยว จะทำเล็บลายดอกไม้นะคะ โดยใช้สีชมพูบานเย็นที่ผสม glitter ค่ะ ใช้สีนี้นะคะ ในยี่ห้ออ๋อนี่ โทษค่ะ สีนี้สดจริงอะไรจริงค่ะ ดูจากเล็บได้ค่ะ ไม่ใช่สีแดงนะคะ แต่เป็นชมพูบานเย็นค่ะ ทาแล้วดูสีสดใสดีค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ โดยใช้สีเหลืองเข้มข้นเป็นลายดอกไม้กันค่ะ มาแบบไหนกันนะ ต้องคอยชมกันค่ะ เตรียมกระดาษนะคะ แล้วก็แต้มยาทาเล็บสีเหลืองเลยค่ะ อุปกรณ์เสริม ครั้งที่แล้วเป็นกิฟต์ครั้งนี้เราใช้เป็น หัวปากกานะคะ เพราะว่าเพิ่งเสียเนี่ยค่ะ ที่กดของปากกา นะคะ เพิ่งเสีย ใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่แบบเป็นวงกลมอะค่ะ ทำดอกไม้ข้างบนนะคะ แค่นี้เองค่ะ ปกติจะทำมุมล่างใช่ไหมคะ ครั้งนี้ก็ทำมุมบนบ้าง ก็เก๋ดีนะคะ ชอบ ที่เอ่อที่กดปากกามากเลย เพราะว่ามันจะให้จุดกลมที่ใหญ่กว่ากิฟ ค่ะ จุดลงไปเลยนะคะ ห้าจุด สีสดใสมาก ก็เป็นลายดอกไม้แบบเดิมอะค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนมุมแค่นั้นเอง กำลังคิดลายจุดใหม่ๆดู แต่ว่าสวยที่สุดก็น่าจะเป็นดอกไม้เนี้ยค่ะ เป็นไงคะ เกสรครั้งนี้เราจะใช้เป็น glitter นี่ค่ะ แต่ถ้ามีสีขาวก็ดีนะคะ อันนี้ แต้มจากพู่กันได้เลยค่ะ เพราะเป็น glitter อย่างเงี้ยค่ะ ยกยกขึ้นนะคะ จุ่มยกยกขึ้น จะใช้ตรงนี้เวลาเราดูเนี่ย มันจะเป็นปลายตัด แล้วก็ให้มันเป็นปลายเฉียงนะคะ แล้วก็ลงที่มุม ของแปรงนะคะ ก็จะเป็นจุด glitter ซึ่งจะทำให้ เกสรของเราดูเปล่งประกาย เด่นระยิบระยับมากขึ้นเลยล่ะค่ะ เสร็จแล้วง่ายนิดเดียวเองเห็นไหม สวยไหมคะ ชอบไม่ชอบก็ลองทำดูกันได้นะคะ ว่า ลายนี้น่ารักจริงๆนะ เวลาทำออกมา เนี่ย เราทำดอกไม้เฉียงๆข้างบนเห็นไหมคะ ดูชัดๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ใช้ glitter ค่ะ เป็นเกสรค่ะ รอบนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ คราวหน้ามีลายใหม่ๆ ก็ลองติดตามและให้กำลังใจกันได้ค่ะ Facebook ดูได้ได้ <laughs> ค่อยบอกแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ